เป่าว่ามันสิกูบักลาบักแตงสร้างบัดไว้ไป จังว่าไข่บักแข่งมันสิแข่งเวียงจันบริหารสองเวียงมาสวมสีสูงเสามอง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 หัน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 แล้วท้ายไปอีกว่าต่อไปนี้อิ่วกะสีได้หอยฟ้าลาได้กะสีตกล่างบักตะค้างกะติเกินราคาอันว่าคุยตัวละเจ็ดแปดร้อยบ่พอกะได้ใส่ไทยลาได้กะติให้น้ำทางกะสีเต นั่นแล้วล่ำไปจังสี่แมนความเล่าเบิร์ดสุเนวเขาเลยเอิ่นเล่าหมอลำอัศจรรย์อยู่เมืองสารคามก่อนหมู่จะคอยมาล่ำถามกันดิบัดนี้จะคอยมาล่ำซิ่งสู้ดิบัดนี้จะคอยมีล่ำเพื่อนล่ำหมู่เกิดขึ้นที่หลังหมอลำก่อนดิอรวีหมอลำถามกันสมัยก่อนหมอลำกึมหมอลำรวยถามกันถามปลอกตอกดาบาลีถามกันถามคักถามแม่ถามตั้งแต่นะโมผมได้แม่อันนะโมสามตัวนี้สิเปได้บ่ลานางอันนะโมสามตัวนี้สิเปได้บ่ลานางเปนะโมบ่ได้ยาสกินเด้อเขาไปกินหำน้ำไก่เปนะโมบ่ได้ระวังคอนสิใส่หัวหังพูดแล้วถามกันคักว่าต่อไปหมอลำกึมกับหมอลำรวยอยู่ทางเมืองอุบลบัดนี้ถามมาพ่อพระพุทธเจ้าซื้อมาจากไหนพะนะ ถามฝากพอเลยพอเลยปู่พระพุทธเจ้าซื้อมาจากไหนพะนะบัดนี้หมอลำกึมกับหมอลำรวยถามกันมาต่อไปถามไปถามมาหมอลำกึมสื่อหมอหมอลำรวยบ่ได้หมอลำรวยกันเลยมาเพิ่งมาจากไหนบักกึมตาเดียวมึงถามมาหมอพ่อพระพุทธเจ้าซื้อมาจากไหนถามมาฝากพอเลยพอเลยปู่ซื้อมาจากไหนซื้อสุดโตสุดเทละมาโหดมาเฮมาโยมาเย่มาสี่แม่มึงพะนะ อันว่าพ่อสุดโทษนะแล้วยังจิพ่อตอบได้เนาะนี่ล่ะเพิ่นถามบ่ฮู้จักหลักบ่ถือต่อเพิ่นก็เลยสิเป็นจังสี่สิตีกันเทั้งห้านว่าสมัยก่อนเอาล่ะฮะนี่มาเด็ก หนังตะลุงสิครับนานละสิเว้าพอดีละนี่กันไห้ เลยมาฮอดก่อนหนังตะลุงจะคนช่วงสุดท้ายเด้อนี่เด้อหนังตะลุงเด้อ บัดนี้เพิ่นล่ำไปอย่างหลายอย่างหลายแนวว่าต่อไปการล่ำมันบ่สุดบ่สิ้นการล่ำนี่มาตั้งแต่เวียงจันทน์การล่ำพันมาตาเวียงจันทน์พุ่น โอ้ยอย่าฝ่าฟอนใส่เบ้าถอยมันสีน้ำสีท่วมคือเขา นี่ล่ะพอเอ้ย เอาบ้านเขามาเงินดกแถวบ้านนี่ อันนี้ก็น้องไส้ได้ดีกระไดแม่ไปแล้วเมื่อละบอก เขาหาหมูยาข้างมาสอดตาบอดตาเบาลายนาบ่ไล่อย่าเบาใหญ่กากินปิ่งมันบ่ค่าคอแหงเหือข้าแกงมันมาลงกระดงซองดองต้นแป้งคำสมบ่มีก่อนได้ดีเต็กมาได้นางลาก่อนได้พีสิฆาทามาโลดบ่อามเพิ่นตกลงมาจางนอกวันนี้สีแข่งกันผู้ฟังเอ้ย โอ้ยโอ้ยเด้ แป้นฟังอามเด้ สาวอรบีแล้วเปลี่ยนไว้แต่ยกแรกมาจะได้บอกบ้านไก่คักยอมคันกระบอกได้นอนตะแคงฟิงแดงแต่ว่าอุ่นผู้ว่าสินกระโปรงบางจะไปยืนซื้อแดดเป็นบ่ผู้ว่ารถบ่มีเบรกจะตีไตขั้นแท้รู้ว่าร่มจะคลองเปียข่อยว่าเรื่องฟ้องน้ำพะนะหูว่าของตัวน้อยรู้ว่าของตัวน้อยบ่เอาผัวของใหญ่มันเข้าทางเข้าหันหิมสีบ่าวเขาใส่กันผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อยละนาง โอ้ครับผมเดี๋ยวเราจิคอยเฮ็ดไปดอกเด้อแม่เด้อเพิ่นเรายืนคู่ผมอยู่ให้หางเครื่องเกิดมากก่อนดีนะแม่เอ๋ยเพิ่นจะมาค้ำมาหมอหมอดีมีไรหมอดอกพอใหญ่มีหมอนั่งหมอลองกับบ่ได้ละหมอนนวดบ่เจ็บบ่ปวดละบ่นอดปึงละบ่เศร้าแนววันดีมาก่อนขี่ซี่ก่อนหน่อยก่อนใหญ่ อ้าวยาวมาเดีย แต่ว่าสีเบาต่อเขาก็ต้องอยากฟ้อนต้องอยากเหงาแต่ดอกอ่ะเดี๋ยวสิคอยจัดนังตะลุ่งไห้เด้อบ่เด้อพวงมะนาวของเพื่อนกับว่าท่านในจัดให้คู่จิมเอ้ยปวดโพจากที่บ้านป่าเปื่อยเอาเป้ามาซ้ำเพราะว่าท่านเดมาพี่ <laughs> บ้านเกิดเบื้องนอนบ้านอยู่ไหวแล้วทำไว้เดี๋ยวสิคอยไล่ไปเทียละคอเทียละคอ น่ะเอ้ยนักดนตรีกะเล่นดีปานหมามาเมื่อดิ หมอแค้นกับเป้าดีปานหมา หมอลำกะลำดีปานหมา อันผู้ฟ้อนกับฟ้อนดีปานเทวดา <laughs> อีเมียเรายกมือไปอย่าเบาเรื่องเท้าก่อน แล้วไหนครับสวัสดีครับท่านผู้ซอยตีนี่โอ้ ท่านผู้ซอยอันพ่อผู้ใหญ่บ้านโพชัยกับมานี่แล้วอยู่ทางไหนบุนี่แล้วไปหาอยู่ขอบคุณหลายๆได้พ่อผู้ใหญ่เด้อ อาพอเหมียนฟ้อนพอเหมียนในจังหวัดใจแล้วบ่เนี่ย เอาเด้อพอดีละพอเพิ่นจังมาคำละมาหมอแม่นหมอดีเด้อไม่เด้อแม่ละมาหมอลงละว่าได้หมอนหมุนว่าเจ็บว่าปวดละมาหนวดเบิ่งละมาเศร้าแล้วว่าดีมาก่อนกี่ซีมกี่ซี่ก่อนหน่อยก่อนในก่อนในเด้อรถเด้อก่อนกี่ไก่ก่อนแขนก่อนแล้วน้ำมันดีแม่นคนแนวมือนี้ไฟเด้อละแม่นกับเจ้าเป็นกาเอาแต่ของข้าไต่ของทางแต่มาของนั่นละมันตุงลังเด้อก็นอนอเออ เด้อรถเด้อมันคนยามารุใจสูงเจ้ากระสูงไปนะกระสุบะเฮกันกับเจ้าเขาต่างเมาต่างเมาตาบีเหตุมีหุ่นพันโดนโดนไหลละพันสอดแยงมาบ่ลำแม่นสีแกงก่อนตัวว่าเทเทลำเทดีแกนพุ่งแกนเดียมแกนเดียมมาหาเดียมมาเห็นนอนองเอ้ยหิตาทางไอ้เทียมมาไอ้เทียมมาอะไรอะไรเด้ออันเด้อพอละมาสีเดิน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 ยานเดินขากะแยกกะเดินเป็นสาวสาวมาทางยางว่าหัวตั้งละกะเด็กติ่งตองติ่งตะวันออกมองเขานกกาเบาเด้อละเป็นบางหองถึงดังผู้ดังมาเอ้ยมาเอ้ยบ่ฮอนวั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 นนั้นเด็กมีนะผู้เฒ่าได้ย้อนลงก่อนใส่กัน การล่ำกับบ่สุดบ่สิ้นแก่ผู้ใด เพิ่นว่าเหวเลิกมันดังได้ใจคนมันยากยากเห็นว่าเขาบ่ปากกับเป้าตึงเป้าตนการล่ำต้องเฮ็ดให้มันโตโตโตมือพี่กับ โคตรเลยนั่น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  อาจารย์ยู่ดิ ว่าอาจารย์ยู่ดิอาจารย์ยู่ว่าสั่นอาจารย์ยู่ลูกศิษย์เพิ่นมาได้ เอาเด้อพอดีละเมียเพิ่นจังมาละปากกาลำนี้กันลำนี้มีมาอะไรกับพลำกัดตุ้มตัวละคนละหยุดแย่งปีมาตาดีนะแคนใหม่แคนมาละไม่ไม่สั่งแนวสั่งแน่เด้อเด้อเด้อลำเด้อพอจังได้ละอะไรยาอันได้พลามาเด่นเพ่งเป็นเด้อหมูเจ้าละสิมักลำดินมักลำดินมาตุ้มสันองลำเด้อพอใส่ก็ตะคนโตคนตมาใส่กองดังตมาสีพงสีละพอลำมาเดินแจ้งไม่ลำผู้ไทยละพอเลยหับมาหับมาละเพลงสวยเดือน้ำเจียงนั่นแล้วครับเพนดีสาเพนดีสาไม่โทรักดังสักเดนะมันละคนละบักดีมันละคนคำมันคนคำมันจะได้ทักเต่าสิเมาคำสูงแล้วมาสั่งกันเพลงหรือผู้เต่าละสิมักเพลงอะไรกันพงสู่ความได้บักความดูความโลไว้ดันนานั่นเดือพวกนาลำดีมีมาหลายตาภาษาแบบบอกมาเมาตากันบางคนนั้นลำพูดูไปทันบางคนหันแม่นมาลำไปลำเด้งแต่มาลำมาคนลำเตยลำเด้อลำมูลำมูเด้อดุงดือเด้อดุงดือเด้อเด้อดุงดือ อาบัดนี้สิจัดให้เพื่อนเกมด้วยบัดนี้คู่เกมพวงมะนาวให้จักเพลงเนี่ยจัดการพวงมะนาวให้สักวันจะไปฟังหนังตะลุงบัดนี้แม่เอาเอาจังหวะขึ้นมาพวงมะนาวอาจารย์เท่าบัดเนี่ย อะไรแม่ สาวสองแรงสอง โอ้ฮักสาวเถาโอ้ได้เลยครับเออเพลงครับครับเอาฮักสาวเถาให้แล้วพร้อม พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลดิบตามคิดถึงละพี่จึงได้มาคิดถึงละพี่จึงได้มาพอรักน้องยาเดินมาแต่ไกลโอ้มาแต่ใส่คู่งามแต่พวงมะนาวเราเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไผ่ บุกน้ำข้ามดงพงไผ่ มหาสมัยมักจะได้วิวา พี่เป็นคนบ้านนอก หล่อใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้มีชาวนา พวงมะนาวจะไม่เถิดสาวโอแม่แก้วสาริกา เรือนนอสร้างรอการดางเรือนนอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ้ย เอาเป็นจะไหนที่บ้านเศร้าเราเป็นจะไหน พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้มีชาวนา พวงมะนาวจำไว้เธอสาวแม่แก้วสาริกา เรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดาขันมาจะมาวิวาให้สุขเอ่ย เดี๋ยวเด้ออีเมียเราสิเมื่อบ้านก่อนโอ้ยขอกระทั่งเฝ้าทั้งผู้นำฟังกับคือกันทั้งผู้ยาวกับคือกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันหักสาวเถ่าเศร้าสองแรงสองสหายสุรากับพ่อท่านเอมาเดี๋ยวจะน้อยได้ให้จบก่อนผู้เฒ่าผู้โถกัน โอ้สัญญาเดือนสามติปะเออได้สิจัดการให้ญาติเจ้าน่ะบ่ฮักไอ้เดี๋ยวสิจัดการให้นั่งซ้อนบัดนี้เดี๋ยวอีเมียเราสิกูสารเมื่อก่อนโอ้ยเอาแต่ใจซุ้มยาวเว้ยกะสิว่าอีกละให้เบ้าเลี้ยงกันล่ำให้จบไปสำนีสกอนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิเบ้าเลี้ยงบุญนี่บัดนี้เลี้ยงกฐินที่ตอบสาวเอาแล้ววิเวสกรกฐินเล่าออกไปแล้วอานิสงส์แต่ว่าบ่ทันสุดดอกผมสิย้อนขึ้นมาจากหน่อยมีกฐินบูดกฐินเนาจุลกฐินมัชฌิมากฐินมันสิเป็นแบบใดเบ้าใส่กองกฐินน้ำสกอนเอาละฮาดีจังมาฟังได้กับคุณพอศรัทธาโชคใจเคยละมาดิหัวพอบักแข้งแม่นาไปพ้นแต่แข้งมาเด็กไม่โกตะฟันเอาเรือคนศรัทธายามพอย่านแต่เขาดีบ่ต่อมาสู่กับผมจะนำไปงมงมแบบดงแบบป่าถูกใจสิเดวาเป็นคตินิยายเรื่องกฐินที่มันมีความหมายตั้งแต่กกแต่เข้าบัดนี้ผมสิเดเบาฟังเบิ่งเป็นก่อนลาบาคนฟังเสียงเด้งประสันตาดิเวลาดีเร็วฟังเด้อผมสิไลลำไปบ้านโกโก้หลงโยผู้ฟังก่อนได้กังไล่เรื่องการเมืองภูมิศาสตร์เขามาฟังก็ได้ยองลำลองกวาดีนอกจากนี้จะมีโมทรงกฐินแค่ได้ยินหรือยังเม่นไปพระคุณสั่งและแต่ปังเขากี่พระโคดมยังอยู่ไปผู้ทั้งแดกเก็บพระเสริมสั่งแต่งแปลงเข้ามาเว่าแกงแกงไผ่แต่งทำกฐินก่อนมงคลเอาทั้งหลายอยู่เมืองใดแท้แปรเป็นบาดีอ่างฟังเด้อผมสีบานำมัถูมัทาแปรจะได้บอกบางมาทางเจ้าว่ามาเมื่อนี้อาการแจ้งปลอดโปร่งลำดีฟังเอาสาเด้อครับสีว่าไปตามเรื่องเรื่องกฐินมีแก่เพมาได้ของพอสังวานผู้หูสอนให้แต่รุ่นซื้อเสียงดังจนจนเอกำไปเมืองคนเป็นนามาลำมาโดดุสิตมีลายลอยได้ถูกกองกับบาเดียนลำจำจือซื้อว่าโชคใจน้อยพระเกินพระกองดินลำใส่ไผ่กะต้องตินว่าไหนจงขึ้นเลยเคยได้ยินไหมครับโจตะบังดูว่าแล้วก็วิสาขาเด้อเป็นคนสัพธรรมมังกมโมสมาธิวันดาบะเฮาหังกองนำหังแนบเด้อว่าเติมแต่งแปลงปันเชตวันละมหาวิหารบอนพระองค์เนาอย่างยังมีบาได้อ่านฟังเด้อผมที่บานำมัตถุมัทธาอุปพุทธเจ้าทรงสีสังการเชตวันนี้ว่านั้นเราอยู่เชตวันพอตะไปถึงเจ้าร้อนเมืองสาขีดเป็นเวลาลงสิ้นเดินด้านระวังทางถึงฤดูฝนแท้ตกลงลูกลุงจีว่าทรงเปลี่ยนเปลี่ยนเดินเข้าเข้าไป พ่อจะไปถึงเจ้าองค์ทันสัพพัญญูย่อพระก่อนเมื่อนบในกาบลงสามครั้งอริจีบอนผ่าสังฆามันเปียกองค์พระพุทธเจ้าก็เลยสี่สั่งการเพิ่นเลยอนุญาตให้แห่เริ่มก่อทำกฐินแสดงเป็นผลลัพธ์ออกกันนั้นลำน้ำแสดงเป็นเรื่องกฎเกณฑ์สี่แยกแยกกฐินเอาไว้เฮาได้นะว่าไปส่วนกฐินนี่ก็ได้แยกออกเป็นสองสิได้ไข่ตั้งของพุทธองค์ทรงไว้จังว่าได้หนึ่งนั่นเปว่าไม่สะดึงเอามาขึงยี่ผาจีวรจังค่อยเป็นกฐินได้จังว่าได้สองนะผู้ทำกันได้บานแก่นนะได้ทรงมอบมันควรมันสู่วันต่อจากในนี่นั่นนามีภาคปัจจัยใครเป็นคำพันสู่โมบาลีอ้างว่ากฐินนามาตุสังอธินามาตุสังอาจาริยังอาโตปตังเพื่อกฐินนามาทนังผู้ฟังจำไว้อย่ามีใบทันตาบีมาหลายทาวุปรุนันตาบีใบวันสองไว้ฟังเด้ออันละพี่น้องผมสิว่าเกินคักว่ากฐินนามาทนังกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อจะนำไปถวายแก่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งในเขตบริหารนี้หากเห็นสมควรแก่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งจงโมทนาพร้อมกันเถิดเกิดว่าผมเด่นได้สมองไว้ได้ของตาสมองก็มาหาลำกาก่อผลต่อไปดีสีได้กดตุกคนตามหลักเดินเดิมเมนะกฐินมันไม่ยังนะมาใส่สอนให้คุณลำเดินละแม่นก่อนแก่เปมาเอาว่าขั้นแก่บ่ได้เงินจ้างยาวเรียนลำจนเถ่ามอยหีจนลน ซอยเก๋อจากสี่ได้ไหมเว้ย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบวี่ค่ะปะน้ำท่วมหีแต่หัวค่อยเสียกจ้าจังสี่กระซอย
มาสั่งมาเนี่ยน้ำบ้านไหนเลยคือบ้านป้าเปื่อยบ่
ซอยนั่นเนี่ย โอ้ซอยซอยเพิ่นว่านกแตกแต่บินขวมลงสีเพิ่นว่าค่อยเขาหีบักไก่หำนางถา ค่อยออกมาบักไก่หำถามว่า ค่อยไว้ค่อยมึงเข้าไปหันมึงเห็นอย่างแน่ว่ากูนั่งทาอยู่นี่กูเหม็นขี้เกือบตายก็ว่าซอย
จังสี่กะว่าสอยสาธุเด้อใหญ่ผู้ขาเกิดเป็นบักไข่หำเด้อ ครับสอยตีแม่
อ้าวสวยสวยล่ะพี่น้องฟังสวย สวยสวยล่ะพี่น้องฟังสวย นกแต่แต่ละบินความป่าย่อมผู้เบาหมอลำอยากกินกาแฟผมที่ผมเนี่ยก็ไม่กินนมสักทีนะจ้า
การกินกาแฟมันขมมากินนมทั้งทีได้จ้าพะนะ เฮ้ยมาสั่งมาแต่ทุกหูตั้งใจมารับคักแท้แม่ เรากะบ่กิน เบียร์กะบ่กินเศร้าบ่ได้แต่นม บ่เพื่อนผมนี่เราบ่กินที่เบียร์บ่กินแต่ว่าเศร้านมห่างบ่ได้ นมมันเป็นยาพิเศษตัวแม่ เออโอ้ดีอยู่เอาเดี๋ยวให้เว้าเลี้ยงนั่นจนสักวันต้องค่อยเว้าเลี้ยงนมต่อ บัดนี้กฐินบัดนี้แม่มีกฐินบูดมีกฐินเน่าบัดนี้แม่คำว่ากฐินบูดกฐินเน่าหมายถึงว่าสิ่งที่เฮาท่านไปแล้วที่ห่วงใยน้ำกลผลพลาที่ใดก็ได้เป็นกฐินเน่าจังว่าพวกเจ้าฟังแล้วว่าหินตองเด้อแม่เด้อท่านไปแล้วจะห่วงใยน้ำกลผลพลาที่ใดสิได้เป็นกฐินเน่าจังว่าพวกเจ้าฟังแล้วว่าหินตองส่วนว่าจุลกฐินนั้นเล็กมากเต็มทุนเป็นกฐินคนจนกันตะมาองค์เท่าพระตาพระกันบาปธรรมมาแต่กงละพระใจอยากสาบทุนนั้นบ่ไหล ส่วนมหากฐินนั้นใหญ่มากเต็มทุนบ่ได้จนเงินทองสิ่งใดพอดีบ่ได้จนเงินใส่ทำไปได้ทุกสิ่งลูกสาวของมหาเศรษฐีเป็นผู้สร้างเข้าข้างแต่ก่อนทำหมายความว่าวิสาขาเป็นคนสร้างธรรมมาก่อนหมู่สาวัตถีบ่ยังเข้าข้างแต่ก่อนทำส่วนว่าอานิสงส์นั้นมีอยู่หกสิบกับบาทพอสาวออกแล้ววีละมาหกหมื่นกว่าพนะลองลงมามันสี่หมื่นแปดพันลองลงมาอีกหมื่นกับมันคือสิหลายโพดหลายโพดเนาะมันจึงเกินความจริงแต่มาเล่าผัดมาเอามาจากตำราพระไตรปิฎกให้ผมเอามองผมได้เรียนเห็นซะเนาะแม่เนาะเพิ่นว่าอานิสงส์นั้นมีอยู่หกสิบกับนับดูเรือหล่นผู้ที่โมทนานั้นหกกับบ่เศษผู้ที่ไปประลองบ้านเอิญหมู่คนซุ่มนี้หนีบ่พ้นตัดที่พระองค์ตัดซุ่มนี้หนีบ่พ้นมีอยู่หกกับพวนพระเต็มตะพ่อตะไปถึงบัดซ้อนพวกพระลันได้ว่าเพิ่นบอกไก่บ่ได้บันแน่นแน่ตะเก่าเล่นพระนางผลแน่ลำซุ่มนี้ใจผลประโยชน์สองกับเกินเดิมเมละกติละมันมีแยกตุนกันไว้มีแต่เฮกับของกับมองบ่ได้ใส่ละบ่หลอกตอนละพะลำได้สู่แนวไล่ไปเบิดพอนั้นเดี๋ยวผมไล่มาคงลำเด้อเมให้จบก่อนลำละมาหาลำมานีก่อนให้ดีลุกคะแนนลงเต็มแถมลงเปิดบทประวัติแดนมุนนะมาลองเมาต่อกับมาลองเมาต่อกันโดยนันนานันเดืออายา เอ้ยมันเมียผู้ใดผู้งามงามนี่มาฮอนดีแท้นี่แม่ เอ้ยตะกี้กับว่าพ่อกันเนาะเท่าเจ้ากันเอ้ยกูอยากพ่อจักเสีย เอวดีแต่มึงดูอาจารย์จอย นั่นตัว บ่มีหอดมองทิมปะ